สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงครับ5:30นะครับผม ทีมงานเฮาก็เริ่มงานนะครับเอา รถลำโพงมาจอดแล้วนะครับ ตั้งไว้ที่เต็ม 100% ครับมื่อไหร่พี่น้อง รถลำโพงมาประจำที่แล้วครับผม ไป เวทีฟ้อหนากันเรียบร้อยครับเหลือแต่ต่อตั้งขางนี่แหละครับพี่น้อง รอลำโพงตั้งก่อนนะครับ ตั้งจากน้อยนี้นะครับ คันพุ่นก็กำลัง เอาไปจอดนะครับฟังพุ่น รถลำโพงประจำที่แล้วครับ พายเบิ่งรถลำโพงครับพี่น้อง มันจะกลางลำโพงเลยป่ะล่ะ
เออมันติด
แม่น
ขยับไปพูดอีกน้อยนึง
ขยับไปพุ่นจักหน่อยก็ได้มันลำโพงจะกลางบ่ได้เด้
อีกน้อยนึง ย่านลำโพงมันติด
ขยับไปอีกหน่อยนึง
ถอยมาก่อน
ไปฟังซ้ายอีกหน่อย
เดี๋ยวคอยวางขาไป มันชิดโพด
แม่นใกล้โพดแต่มันจะกลางลำโพงบ่ได้
กูได้วางขามา ผู้ใดว่างขาวะ ใครว่างขา ไปเลย ไปเลยเดี๋ยวว่าง
นั่นละพอดี หักซ้ายไปรถไปก๊อฟ ตรงไปก่อนตรงไปก่อน
ผมไม่รอดนะไม่ได้ เหยียบดิ
ซ้ายไปซ้ายไปก่อน เบ้า พี่น้องมึง พอดีเปี้ย
ไปไปไป ไปไป อีกไปอีก อีกไปอีก อีก
อีกอีกอีก
อีกอีกอีกนิดนึงอีกนิดนึง
พอ
เอ้ย ไปอีกไปอีกไอ้ไปอีก
พอแล้ว
เชื่อไฟ เชื่อไฟไอ้เชื่อไฟ
เออไปอีกหน่อยก็ได้แหละอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
อีกอีกเนี่ยเสื้อไฟ
อีกหน่อยนึง ไปอีกหน่อยนึง
พอดีเลยอ่ะ อีกอีก
อ่าไก่โพดเด้ ไก่โพดเด้ไอ้เดี๋ยว ขาตั้งมันอยู่นี่ไหม
ไปเสียบขาละ ไปเสียบขา
บอกขาตั้งมันอยู่นี่ถอยไปอีก
ก๊อฟก๊อฟ ก๊อฟถอยหักขวานิดนึง
น้อยเดียวอีหลี
หักขวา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 ไปเลย
พอพอ เกี่ยวเลย พี่น้อง
บ่ซื้อก็เกินแล้ว
แมนบ่ซื้อก็เกินละมีเท่านั้นละ
เพราะว่าปกติ ไม่มีเครื่องมาเครื่องก็ข้างหลัง
แมน ส่วนคันผีครับพี่น้องกำลังตั้ง ลำโพง ขวาครับ
เอาฟังนี่คือดีจังเลย
ขึ้นเอาขึ้น พักเจ้านี่ละขึ้นน่ะจังน้อย
นี่ครับประมาณนี้ครับ
โอ้ระดับน้ำคืบเดียวนี่ ระดับน้ำมันคลายแล้วแต่มันไปเสียใจยังมันก็รอดก็ได้ มันจะฟ้องไปใช้นะครับ
อันพุ่นกะจะเอาเสาทัดลงนะครับ มาเอาไว้แบบนี้นะครับ เราก็ที่เริ่มต้นติดตั้งไฟก่อน นะครับ ฝากแน่แม็กฝากแน่ เมื่อวานนี่ นั่นยังคือละ ถือกระเป๋าเออ <laughs> ผู้ดูแลผู้ดูแล ครับพี่น้องประมาณนี้แหละครับ ติดตั้งลำโพงนะครับ โอ้ความปีความหยัง นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องนะครับ ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official ด้วยนะครับ ก็จะฮอด30,000แล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ดันๆให้ฮอด30,000เร็วๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ